ใจโยโยรีท่าใทุกข์ใจทุกใจอดทีเสกสรรพพุทธานังอาคัปัตโตปะโมทิติสุตตะตังสุปังขะลานสุปะตังสุหุตตังสุขโนสุโมหุตตอจาสุยทังทานจารีสุปัต ขิณากายกรรมันธาตากรรมปััติขิณปัักิขิณมโนกรรมปณิพเตปัจัตติขิณัจัตสิขิณาทกตวาะันตปปทักขิเนสยันตโพทิยามูลสักยานันนติวัต เอวังเตวังว <eux> ิเชโยโหอิชยสุชะยมานทาเลอปาราที่ทุปภาลเกสิทธิพทธวิปทะเลอาิเสหกสัพพผู้ทธานองอัตถะสตปโมทติสุนัขตังสุบังขะลังสุภะทังทัหมติตาสุขโนสุโม ไม่ได้ก kind of ันจะก็จม่้ันไม่ได้ีปี้จเจอจำปลาได้จำปลาใช่หมถามไม่แมวใครน่ะคนนั้นแมแล้วลูกมันจะใครอีกไมาด้ั้งแ่หนมาได้ตั้งแ่ไหนมาได้ตัแ่ต้าเดือดล้ ก๊ำละเมตาก๊ำละเป็นละอยู่บ้านนะนั่งอยู่บ้านนะนี่แกไม่ไอ้นี่ด้วยแกไม่มาไอ้ัก